ได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นแต่ไม่ต้องทำอะไรเลยนอนนอนเล่นนอนนอนกินกินอยู่ในอยู่ใน gaming house เพราะว่าเขาไม่หาเพื่อนร่วมทีมให้ผม ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไม่รู้จะหาใครมาเล่น <laughs> เขาก็เลยจ่ายเงินเดือนผมขำๆไป
Cheers, love! It's time to save the world.
Now, hold on.
แต่ Tracer นี่สามารถ one trick ได้เลยใช่ไหมใช่ครับ เราสามารถเล่น Tracer ติด top หนึ่งโลกตัวเดียวก็ยังได้ แบบไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลย สบายๆเลย ตัวมันตัวมัน ครบ
Think I owe you a round, man.
ทำได้ทุกอย่าง ล้วงได้
Those names you gave me have turned out to be mighty fine recruits.
ปกป้องเพื่อน ได้ เล่นกับแท้งได้
They were useless in my hands.
มัน มัน มันครบไปหน่อยเพราะว่า
You're the one who made something.
ตอนนั้นโหดกว่าไหมต้องโหดกว่าตอนนี้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นเล่นด้วยความรู้สึกที่แบบอยากจะเป็นผู้เล่น Overwatch League ให้ได้ แต่ตอนนี้เล่นด้วยความรู้สึกที่ว่าขอแค่สนุก หรือขอแค่ได้เล่นก็พอแล้ว เราเลยไม่ได้แบบว่าดิ้นรนที่จะเล่นให้ดีขึ้นเหมือนเมื่อก่อนขนาดนั้น จุดประสงค์ในการเล่นมันไม่เหมือนมันมันเปลี่ยนไป คือยืนรอเลยอะดูดิ เล่นเป็น valorant เลยอะ <laughs> วางเมาส์เป็น valorant เลยอะโอ้โห ผมเล่น Tracer เพื่อเพื่อฝึก tracking ไม่ค่อยเชียร์ให้เล่น Tracer เพื่อฝึก tracking นะ Tracer มันเน้น strafing มากกว่า รู้เปล่า สำหรับผม Tracer เป็นตัวละครที่ลากเมาส์ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเราอยากฝึก tracking จริงๆ ผมแนะนำให้ฝึกพวก Soldier ดีกว่า ลากเมาส์เยอะมาก อันนั้นอะใช้เมาส์เยอะ Tracer มันใช้ strafe มากกว่า แบบใช้ movement ในการ aim
Step right up.
อยากให้ตั้งใจเล่นไหม <laughs> จริงๆก็ตั้งใจเล่นได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่สนุกอะดิ นั่งคุยกับช่องแชทไปด้วยเล่นไปด้วยมันสนุกกว่า ไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกหรอก แต่ว่ามันมันเครียดไปอ่ะ มันเครียดไปอ่ะ ชอบเล่นไปพูดไปมากกว่า ไม่งั้นก็ต้องหาคนที่แบบ เล่นแรงจริงจังมานั่งเล่นกับผมอะ อย่างเช่น ปาลีอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบ ตั้งใจเล่นมากขึ้น แล้วก็มีคนให้คุยด้วย สวัสดีเอลเซอร์ครับสวัสดีครับ ผมว่าโซเจนคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ
This ends now.
ส่งลิงไปลิงมันไม่จริงจังแล้ว น้องมันไปทำธุรกิจอาหารที่บ้าน แล้วก็ไปเป็นโค้ชมาเวล แล้วก็จริงจังเดดล็อกแล้ว บาสบาสเล่นโอวัตไม่ได้จริงจังขนาดที่จะทำให้ผมต้องจริงจังขนาดนั้นนะ มันเป็นอดีตไปแล้วริว แต่ก่อนจริงจังใช่ไหมใช่ บาสเป็นคนเดียวที่ผมยอมเล่น rank ด้วย เพราะว่าบาสทำให้ผมรู้สึกว่า ถ้าผมเล่นกับเขาแล้วผมไม่ตั้งใจเล่น ผมเสียเวลาเขา เสียเวลาตัวเองด้วย พอน้องมันแบบว่ามันอยากไปโอเวอร์ลีกเหมือนกัน เราก็ต่างคนต่างช่วยกันตั้งใจ มิกกี้ครับ มิกกี้ไม่ได้ทำให้ผมจริงจังกับการเล่น rank คนนี้ไม่ไม่สามารถทำให้คุณจริงจังได้ ไม่มีทางเลย มันติดตลกตลอดเวลา เวลาเล่น rank ติดตลกตลอดเวลาเอาอะไรไปจริงจัง เล่นด้วยมีแต่ มีแต่ต้องหา <laughs>
You can't keep me away.
ถ้าเล่นถ้าเล่น rank จริงจังอย่าไปเล่นกับมิก ถึงแม้ว่ามันจะพูดเรื่องจริงจังตลอดเวลาแต่มันก็ไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้น rank อะ มิกไม่ใช่คน try hard rank นะ
Look at me go!
ได้แอคเลยไม่ใช่ได้แอคเลย
I'll just take the objective.
ฟอร์มเริ่มมา ฟอร์มเริ่มมา คนนี้แม่งเล่น Valorant แน่ๆเลยวางเมาส์แบบ วางเมาส์แบบชัดเลยว่าเน้นวางเมาส์จัดๆขอแบบเมื่อกี้ตลอดได้ไหม ขอเยอะไปนะเราอะ ขอซะยากเลย <laughs> จะพยายามแล้วกันนะ
They're taking the objective.
This ends now.
Look at me go.
Eyes on a target.
In tip-top shape.
ประมาณนี้ฮะ อยากให้อยากให้ดูแบบตั้งใจเล่นประมาณนี้ฮะ ดูแบบ โฟกัสโฟกัสหน่อย อยากกลับมาฝึก DPS เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบ หลายๆคนก็คิดถึงเราเล่น DPS แหละ
Look at me go. Much better.
แต่ช่วงนี้ผมเล่น DPS แทบจะทุกแทบจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แบบไม่ได้แตะ sup เลยครับ เออเพราะว่าโดนปาลีหลอกว่าพี่มาแข่งไปแข่งโอเวอร์จัน <laughs> เดี๋ยวพี่เล่น DPS นะ เออผมก็เลยฝึก DPS น้องจะได้ไม่ผิดหวัง แต่น้องบอกว่าน้องมีทีมแล้ว เศร้าเลย ใครคือคนที่ทำให้พี่พุทธเริ่มแข่ง ผู้อ่า ผู้เล่นคนหนึ่งที่เขาอยู่ในทีมอันดับหนึ่งของประเทศในช่วง closed beta เขามาบอกผมว่า เขามาชวนผมเข้าทีม แล้วบอกว่า มาเป็นตัวสำรองทีมเราสิ อะไรอย่างเงี้ย คือผมไม่ คือผมผมไม่สะดวกแข่งเพราะผมเรียนมหาลัยถูกไหม เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เข้ามาเป็นตัวสำรองก็ได้อะไรเงี้ย ผมก็บอกอ้าวถ้าถ้าเข้าไปเป็นตัวสำรองก็ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าว่างค่อยมาลงแข่งให้ก็ได้นะอะไรเงี้ย แข่งแม่งทุกทวนเลย <laughs> แล้วก็เลยนั่นแหละ คือเหตุผลที่ทำให้ติดทีมชาติปีแรก ติดแรงหนึ่ง คือพอเราตัดสินใจทำอะไรไปแล้วอ่ะไม่ค่อยทำอะไรครึ่งๆกลางๆอ่ะดิ คือถึงตอนนั้นจะคิดว่าแบบก็ได้ก็ได้อะไรเงี้ยแบบเป็นตัวสำรองก็ได้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำทำมันอย่างเต็มที่อ่ะ เพราะไม่ชอบความรู้สึกที่แบบ เข้าร่วมแล้วไม่ลงมือทำอ่ะ เออ จริงๆผมมาเล่น Overwatch ด้วยเป้าหมายที่ว่าผมอยากเป็นสตรีมเมอร์สายดูแข่งสายวิเคราะห์แข่งนะ อยากเป็นนักพากย์ Overwatch อะไรเงี้ย แต่คือเราเราตั้งใจศึกษาเกมมันมากไปหน่อยไง ก็เลยกลายเป็นว่าเราเข้าใจมากกว่าคนอื่นเราเล่นดีกว่าคนอื่น <laughs> ก็เลยได้เริ่มแข่ง Overwatch เพราะเพราะนั่นแหละเพราะโดนชวนอย่างที่เราให้ฟังเมื่อกี้
This ends now.
เหมือนโดนหลอกมาแข่งไม่โดนหลอกแต่นั่นนั่นคือการตัดสินใจที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยนะ ถ้าไม่ใช่จุดนั้นเราก็ไม่มาเจอกันนะเราก็ไม่มีทางรู้จักกัน อีกอย่างหนึ่งผมก็อาจจะไม่ไม่ได้มานั่งเล่นเกมแบบนี้ก็คงเรียนจบมหาลัยแล้วก็ทำงานประจำ เออ
You're powered up. Get in there.
โอ้โดนทั้ง Discord โดนทั้ง skill E โซเจนฝัง ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราแตะ point ให้เพื่อนได้ เออถ้าไม่มีโอวัตก็มีโอตัวมีมีมี เฮ้ยเห็นอย่างนี้ก่อนจะมาแข่งโอวัตเป็น pro player แอล แอล อยู่ใน Pro League นะเว้ย <laughs> ตอนนั้นก็คือแบบว่าเป็นที่รู้จักแล้วแต่อาจจะไม่ได้ดังมากเพราะว่าไม่ได้ทีมแบบ top สอง top สามอะไรอย่างนี้เป็นทีม top ห้า top แปดอะไรอย่างนี้ แต่ปัจจุบันผมเล่น แอล แอล ไม่เป็นละ แอล แอล สมัยนั้นมันเล่นง่ายมากเลย ตอนนี้คือแบบให้ไปเล่นคือตาลายจัด ปวดฉี่อ่ะ จริงๆจุดที่จุดที่ทำให้ จุดที่ผมใช้ทำให้ผมใช้ชื่อนี้มาโดยตลอดอ่ะคือตอนที่ผมได้แชมป์เกมสมัย สมัยผมอายุแค่สิบสี่ สิบห้าเกมชื่อ Giga Slave มันจะเป็นเกมคล้ายๆ Metal Slug อ่ะเป็น สอง ดี Shooter แล้วผมได้แชมป์ประเทศสองสมัย อ่า ซี เอส เล่นไหมเล่นพี่เล่นตั้งแต่สี่ขวบเลย ซี เอส อะ เล่นตั้งแต่ยี่สิบหกปียี่สิบหกปีที่แล้วอะ คือพี่โตมากับร้านเกร้านร้านอินเทอร์เน็ตไงพี่ก็เลยได้เล่น ซี เอส แต่ ซี เอส เป็นเกมที่พี่อยากจะเป็น pro player แต่ไม่เคยได้เป็น เพราะว่าอ่า พี่เล่นแต่ deathmatch <laughs> พี่ไม่ได้เล่นวาง bomb ก็เลยทำให้พี่ เล่นวาง bomb ไม่เป็นแล้วก็เลยแข่งไม่ได้ เบียวไงอยากจะยิงแม่นอย่างเดียว ไม่ได้สนใจเรื่องแบบ เทคนิคการยืนมุมการยิงทะลุกำแพงการวาง bomb การ hold bomb อะไรอย่างเงี้ยเออ เล่นแต่ deathmatch อย่างเดียว
This ends now.
เอ้ยหู เขาเอาจังอ่ะเราว่าเราก็เอาแล้วนะไอ้บ้านนี่แม่งเอากว่าเราเยอะเลย โอ้ย ฉี่แป๊บ You second chance is hero bro valorant no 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 valorant นี่คือ no hope เลย ตอนไปเล่น valorant ปีแรกอ่ะเจอพวก ซี เอส Pro ประเทศไทยอ่ะยิงหัวผมพังจนผมแบบ ผมผมไม่ผมไม่อยากเล่นต่อเลยอ่ะ คือแบบมันทำให้รู้เลยว่าแบบ เราเราเราชอบ Overwatch ไปแล้วอ่ะเราไม่สามารถเล่นเกม hold bomb ได้อีกต่อไปแล้วอ่ะ เออ นึกภาพออกไหมคือเรามาเล่น Overwatch ที่มันแบบ trade damage กัน trade skill กัน trade ulti กันอะแล้วให้เราไปเล่น Valorant ที่แบบยืนเงี้ย แล้วก็ peek เงี้ยแล้วก็ยิงอะไม่ได้แล้วนะ สู้ใครไม่ได้แล้ว <laughs> ถ้าตอนนี้คือถ้าจะแข่งจริงๆต้องเล่นเกมที่แบบยิงกันนานๆอ่ะผมจะถนัดมากเห็นตอนผมแข่งพาราบอกไหมล่ะเกมมันไวมากเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่กับเกมพวกนั้นมาโดยตลอดอ่ะ เราไม่ได้เล่นเกมแบบวางเป้าแล้วอ่ะ มันก็เลยแบบว่า เล่นเกมนั้นสู้สู้เด็กๆได้สบายๆแม้ว่าเราจะอายุเยอะก็ตาม ผมว่าอายุไม่มีผลทำให้เราเล่น เอ ฟ พี เอส แย่ลงนะ การอ่อนซ้อมมันมีผลเยอะกว่าเยอะเลย
Nanoboost administered.
เอาแบบนี้ไหมล่ะ ปัจจุบันพาราวอกยังมีแข่งอยู่ไหมมีอยู่แต่เป็นประเทศญี่ปุ่นประเทศเดียว เขาถอนตัวจากประเทศใน Southeast Asia แล้วเพราะว่า สังกัดในสังกัด e-sport ใน Southeast Asia ไม่ ไม่ร่วมลงทุนกับเกมนั้น ไปดูเพจพาราวอกไทยแลนด์ในใน Facebook ก็ได้ตอนนี้กลายเป็นเพจหนังจีนแนวตั้งไปแล้ว เขาขายเพจทิ้งไปแล้ว <laughs> ผมเห็นแล้วผมช็อกเลยอะชื่อเพจพาราวอกไทยแลนด์อะแต่แบบว่าคอนเทนต์ในในเพจอะ กับโปรไฟล์ในเพจอะเป็นหนังจีนแนวตั้ง <laughs>